ชีวิตมีขึ้นมีลง ขึ้นอย่าหลง ลงอย่าท้อ ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอด เป็นไปตามโชคชะตา ปลงบ้างอย่าไปยึดติด แล้วใจจะสบาย สุขภาพก็ดีด้วย เมื่อนิลุยประกาศแอดมิดด่วน โดยเพจยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์ได้โพสต์แบบนี้ค่ะ นิลุยแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วน คุณหมอสั่งสแกนสมองรอฟังผล ใครอยากติดต่ออะไรนิลุย ให้ติดต่อผ่านแอดมินยาวนะคะ หลังจากที่ชาวเน็ตได้ทราบข่าวเรื่องนี้นะคะ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ อะไรหนัก หนักกายหนักใจ ก็ปล่อยวางนะนิลุย ทำเพื่อคนอื่นมามาก ทำเพื่อตัวเองบ้าง ส่วนตัวคิดว่านิลุยคงเครียดเรื่องวงด้วยส่วนหนึ่ง แล้วใครจะเขียนบทให้พอพอล่ะ ปวดหัวนำเพื่อนสาว สร้างแต่ปัญหา หายไวเด้อนิลุย นิลุยกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เข้าใจคำว่าเพื่อน ทางที่ดีเราควรนิ่ง ให้เขาจัดการชีวิตเขาเอง ที่ป่วยก็ขอให้หายไวๆนะ ครอบครัวนี้มีแม่นิลุยแกดีมาก อยากเม้นน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า สู มื้ออื่นวันอย่างน้อ ทุกครั้งที่จะไปขึ้น จุดจุดจุด เฮ้อ หายไวๆเด้อ นิลุย พญานาคที่นิลุยเอาเข้ามาอยู่ด้วย ก็มีส่วนค่ะ แรงท่านเยอะ เลยกลายเป็นแรงดันเข้าหาตัวเอง เอ้า คือเห็นเพื่อนไปเก็บเห็ดปวกอยู่ ขอให้หายไวๆเด้อ อะไรที่หนักก็ปล่อยวางบ้างนะนิลุย อะไรหนักก็พักบ้างนะคะนิลุย รักตัวเองก่อนนะคะ เป็นอะไรมา ใครเขาก็ช่วยเราไม่ได้ค่ะ นางไม่สบายบ่อยมาก น่าจะตรวจให้ละเอียด ชีวิตมีขึ้นมีลง ขึ้นอย่าหลง ลงอย่าท้อ ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอด เป็นไปตามโชคชะตา ปลงบ้าง อย่าไปยึดติด แล้วใจจะสบาย สุขภาพก็ดีด้วย อยากเม้น แต่ดูเงินในกระเป๋าแล้วบ่ดีกว่า หายไวๆค่ะ บ่เว้าดอก แต่ก็สู้ๆ แบกมาหลายแล้ว เจ้าก็บ่ให้คือว่าล่ะ อยากเม้นอยู่ ปล่อยวาง อะไรหนักอกหนักใจ พักกาย ใช่ไหมบีหนึ่ง พักผ่อนเด้อยาย ห่วงตัวเองก่อน หายไวๆเด้อนิลุย ดูแลตัวเองด้วย เฝ้าเซามาจุดเลขธูปเด้อนิลุย สู้ๆค่ะ หายไวๆนะคะนิลุย ทุกสิ่งมิใช่เรื่องบังเอิญ เหตุมีจึงเกิดผล สรรพสิ่งล้วนเกิดแต่กรรม จงแก้ให้ถูกแล้วจะดีขึ้น ไม่ต้องมาถามแม่ ถามคุณนิลุย เขารู้ตัวว่าจะแก้ยังไง แต่จะยอมทำไหม ขอให้หายไวๆนะคะ อะไรหนักก็ปล่อยวางบ้างนะพี่นิลุย ปล่อยไปตามเวลาบ้าง อย่าฝืนมันเลยนะ หายไวๆนะคะ กลับมาสู้ๆอีกครั้ง มื้ออื่นสิ้นเดือนเด้อสาว หายไวๆนะคะ อยากเม้นจัง ฮือ สิกลับบ้านเก่าบ่น้อ ขอให้หายไวๆนะคะ อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน อย่าคิดมากนะคะ งวดนี้เลขสิบ่ออกสามศูนย์สติสู หายเร็วๆเด้อเอื้อย หายไวๆครับลุง ปล่อยวางแล้วมันจะดีเอง สู้ๆนะคนเก่ง สามศูนย์จ้า หายไวๆนะคะ อยากเม้นเด้ สู้ๆ หายไวๆนะคะ มาอ่านคอมเมนต์ ขอให้หายไวๆเด้อ เธอปล่อยปัญหาคนอื่นออกจากตัวเอง รับรองเธอจะดีและมีความสุข เป็นกำลังใจให้นะ อาร์ ไอ พี หายไวๆนะคะ สู้ๆนะยุ้ย สิรอดบ่ละสูรอบนี้ สู้ๆนะครับ เหนื่อยมาเยอะ หายไวๆนะคะ สู้ๆ ละครเรื่องเก่าเริ่มฉายแล้วค่ะท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า หายไวๆเด้อไอ้ลุย พรุ่งนี้ไปเยี่ยมผู้จัดการ เลื่อนนัดศาล มื้ออื่นศาลนัด เดี๋ยวพัดมาป่วย บ่ได้ไปศาลอีกละ ไอดอลคอย มึงสู้มาหมดทุกอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าวันที่สามสิบเอ็ด สาวพรต้องไปเยี่ยมเพื่อน ไม่ว่างไปศาลอีกละติ คนเราถ้ารักเพื่อนจริง ต้องเตือนว่าอะไรผิด ไม่ใช่เข้าข้าง แล้วมันจะเข้าตัวเองทั้งนั้น เรื่องเจ็บป่วยไม่ซ้ำเติมนะคะ แต่เรื่องเพื่อนควรเตือนกัน ไม่ใช่เห็นผิดเป็นถูก มันเหนื่อยเจ้าของ รักเพื่อนเตือนเพื่อน ไม่ใช่แบกให้ตัวเองหนัก สู้ๆเด้อ ถ้าเป็นจริงก็ขอให้ปลอดภัย แต่ถ้าแกล้งขอให้เป็นจริง ทุกรอบที่จะไปศาล ตุยโลด คนป่วยนอนโรงพยาบาล ไปเกี่ยวอะไร เพื่อนเขา เออ โยงได้ทุกเรื่องสินะ เครียดบ่ พักนี้คือเข้าโรงพยาบาลบ่อย ปล่อยวางแน่ สู้ๆเด้อ ขอให้หายเร็วๆ แกคงเครียดสะสมมานาน อ้าว สู้เด้ออีหมอ ปวดหัวกับเพื่อนสาว หาแต่เรื่องให้ มึงสู้มาเบิดทุกอย่าง อย่าคิดว่ามึงอ้างว้าง บ่มีไผ ล่วงหน้าหนึ่งวันซะด้วย หวังว่าเพื่อนรักจะจัดการตัวเองได้ แผนสูงออกลาย หัวหมอคำสั่งเพื่อนเท่าของนาง กรรมคือมาลงที่เพื่อนรัก เอ้าเสี่ยลุย แอดมิดดุแท้เสี่ย บ่เชื่อ คนที่รู้เยอะที่สุด สัมบานเริ่มทำงาน ทุกอย่างกำลังจะกลับไปจุดเดิม ทำไมฉันคิดว่าหาเรื่องไม่ไปศาล อันนี้ข่าวใหม่ไหมคะ เพราะครั้งก่อนก็เข้ามีสแกนสมองด้วยเหมือนกัน ห้าจี แหมแหมแหม มีรูปมีสเตตัส ไม่แผ่วเลยนะหล่อน หายไวๆเด้อลุงลุย แบกของจริง ทำคลิปหาเห็ดหาปลาดีกว่า น่าดูที่สุด ดูแล้วสนุกตาม ไม่ต้องไปตามวงหรอกค่ะ มันเครียด หายเร็วๆนะคะ บางทีก็สงสารนางนะ รักตัวเองก่อนจะรักคนอื่นนะ ตอนนี้บักลาเอ้ย เธอคือเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง เธอสู้เพื่อเพื่อนเธอมามากแล้ว แต่เพื่อนก็สร้างเรื่องไม่หยุด สงสารคนรอบข้างที่โดนไปด้วย คงคิดมาก สองงานแทบไม่มีคนดู ไปต่อหรือพอแค่นี้ อะไรที่หนักใจ หนักกาย ก็ปล่อยนะ เราไม่ได้สร้างปัญหา รู้ว่ารัก แต่มันทำให้เราทุกข์ก็ปล่อยไป เข้าใจว่าเครียดมาก เรื่องวง เรื่องเพื่อน บางทีเราก็ไม่ต้องเป็นทุกอย่างให้ทุกคนก็ได้ สู้ๆนะน้อง ขอให้หายป่วย แข็งแรงเหมือนเดิม คำว่าเพื่อนต้องมาก่อน องค์กรจะต้องมาก่อน มันติดในหัว สู้ๆนะลุง ทำไมเข้าโรงพยาบาลบ่อยจังเลย นางแบก สองพันยี่สิบสี่ แกคงแน่นอก เครียดหลายๆอย่าง พูดก็ไม่ดี เข้าใจค่ะ เรื่องเจ็บป่วยไม่ซ้ำเติมกันค่ะ ตอนนี้เราก็พากันให้กำลังใจน้องวิทย์อยู่ มาให้กำลังใจน้องวิทย์กันดีกว่าค่ะ